สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HomeCooking by Orn นะคะ วันนี้เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ก็ จะพาทำข้าวผัดกุ้งนะคะ ข้าวผัดกุ้งอร่อยๆเลยนะคะ เรามาทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ดูส่วนผสมกันนะคะ ก็มีหอมใหญ่สับ แครอท แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะ ไว้โรยหน้า มีข้าวสวยนะคะ ข้าวเย็นเนาะ ไข่2ฟองนะคะ มีกุ้ง ล้างให้สะอาด แล้วก็ทำความสะอาดให้ดีนะคะ นำใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ นำหอมใหญ่ลงไปเจียวให้หอมก่อนนะคะ ข้าวผัดนี้ออนจะ รวนนะคะ รวนกุ้งให้สุกก่อนนะคะ รวนให้สุกแล้วยกผักออกไว้นะคะ เพื่อว่าที่ว่า เราจะไม่ได้ ใส่กุ้งแล้วก็ผัดไว้นานนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้ว กุ้งเนื้อจะแข็งนะคะ กระด้างเนาะไม่อร่อยนะคะ เราก็จะทำการ เอากุ้งมารวนน้ำมันก่อนนะคะ ให้สุก เล็กน้อยก่อนค่ะ นิดเดียวนะคะ แป๊บเดียว แล้วก็พักไว้รอก่อนค่ะ พอเอาลงไปใส่ใน หอมเจียวแบบนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนสีทันทีเลยเห็นไหมคะ ก็ แป๊บเดียวค่ะ คนๆๆเคล้าๆน้ำมันแล้วก็ เทออกพักไว้ก่อนค่ะ วิธีการนี้นะคะ จะทำให้กุ้งของเราเนื้อเด้งดีนะคะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ทิ้งไว้ในกระทะจนเวลานาน ตั้งแต่เริ่มผัดจน ผัดเสร็จนะคะ มันจะอยู่ในกระทะนานมากนะคะ จะทำให้เนื้อกุ้งเราแข็งกระด้างนะคะ ไม่อร่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งนะคะ ที่ว่าสามารถนำไปใช้กันได้นะคะ ในการ ทำอาหารโดยมีส่วนผสมของกุ้งนะคะ ต่อมาเราก็เอาไข่ลงไป ยีนะคะ คั่วไข่ให้สุกก่อนนะคะ ทำไมถึงต้องคั่วไข่ให้สุกก่อน เพราะว่าถ้าเราใส่ข้าวลงไปตอนนี้นะคะ มันก็จะคาวไข่เนาะ เราก็ต้องคั่วไข่ให้สุกก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ พอไข่เริ่มสุกดีแล้ว น้ำมันแห้งใช่ไหมคะ เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ พอไข่คั่วไข่ได้ที่ดีแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาใส่ข้าวสวยลงไปนะคะ ข้าวสวยนี้ใครจะเป็นข้าวสวยข้าวเย็นธรรมดาหรือว่าจะเอาไปแช่ตู้เย็นข้ามคืนไว้ก็ได้เลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะทำอาหารช่องนี้นะคะ ก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ก็ไม่มีสูตรอาหารที่ตายตัวนะคะ การทำอาหารก็จะเป็นแบบยืดหยุ่นนะคะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงรสกันเองนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แครอทหั่นเต๋าลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยผงไก่น้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ เราก็คนเข้าให้เข้ากันดี พอแครอทสุกแล้วนะคะ เราก็ชิมดูเนาะ ชิมรสดูนิดนึง พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งที่เราผัดไว้รวนไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปนะคะ ผัดต่ออีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักโรยหน้าได้เลยค่ะ ก็จะเป็นต้นหอมผักชีนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดกุ้งอร่อยๆเลยนะคะ เสิร์ฟกันร้อนๆเลยค่ะ ก็ทานคู่กับแตงกวา หรือว่าน้ำปลาพริกนะคะ ก็อร่อยๆได้ทุกคนเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออนด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวผัดให้อร่อยนะคะ บ๊ายบาย